เตรียมตัวสอบไปถึงไหนแล้ว มีใครเคยโดนถามคำถามนี้แล้วไม่มีคำตอบเลยไหมคะ คือ blank เลยว่างเลยนะคะ จากการที่พี่ไปบรรยายโรงเรียนมาเยอะๆเนี่ย เราจะเจอว่าส่วนใหญ่เด็กที่โดนคำถามนี้แล้วตอบไม่ได้นะคะ มีทุกโรงเรียน แล้วมันจะเกิดจากปัจจัยเหล่านี้ค่ะ ปัจจัยแรกเลยก็คือ น้องไม่มีเป้าหมายคณะสาขาที่ชัดเจนที่อยากเข้าศึกษาต่อนะคะทำให้ไม่รู้ว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงต่อไปนะคะสองค่ะ ไม่รู้คุณสมบัติของตัวเองว่าเราเองเนี่ยเหมาะกับรอบไหน อย่างเช่นหลาย ๆ โรงเรียนที่จะมีการให้น้อง ๆทำ portfolio เก็บเพื่อส่งเป็นคะแนนเก็บในโรงเรียนใช่ไหมคะในคาบแนะแนวอย่างเงี้ยน้องก็เข้าทำกิจกรรมไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่จริง ๆ แล้วถ้าเราลองมาวิเคราะห์ตัวเองดูจริง ๆ ผลงานที่เรามีเหมาะจริง ๆ หรือเปล่ากับการที่จะยื่นในรอบ portfolio หรือคุณสมบัติของเราเหมาะกับการไปรอบโควต้ามากกว่าหรือเปล่า หรือรอบหนึ่งและรอบสองไม่ใช่คุณสมบัติที่เรามีเลยนะคะ น้องก็ต้องไปโฟกัสที่คะแนนสอบนะคะทำให้ส่งผลถึงปัจจัยที่สามค่ะว่าเมื่อน้องไม่มีเป้าหมายคณะสาขาที่ชัดเจน ไม่รู้คุณสมบัติของเราว่าเราเหมาะกับรอบไหน เรื่องที่สามค่ะน้องก็จะไม่รู้ว่าน้องต้องเตรียมตัวติวหรือทำข้อสอบวิชาอะไรบ้าง อันนี้คือสามปัจจัยใหญ่ๆที่พี่เจอมาโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะใครยังเจอคำถามนี้แล้วตอบตัวเองไม่ได้ เราอยากให้หายใจเข้าลึกๆนะ อย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าฉันจะต้องทำ port แล้ว ฉันจะต้องส่ง port แล้ว ฉันจะต้องติวแล้ว ฉันจะต้องเตรียมตัวแล้ว ย้อนกลับไปที่ปัจจัยแรกเลยค่ะ ที่ทำให้การตอบคำถามนี้ยากมาก คือ ฉันอยากจะเข้าคณะสาขาอะไรนะคะ เพราะถ้าน้องมีคณะสาขาแล้วน้องถึงจะไปดูได้ว่ามหาลัยไหนล่ะ คือเป็นมหาลัยเป้าหมายที่น้องอยากจะเข้าต่อไป แล้วก็เริ่มเตรียมตัวตามคุณสมบัติ หรือสิ่งที่เรามี อย่าลืมนะคะ ในระบบ TCAS น้องไม่ได้กำลังสู้กับใครเลย น้องกำลังสู้กับตัวเองอยู่นะคะ เราลองดูซิลุยกันให้เต็มที่ในตลอดทั้งปีนี้ แล้วพาเราไปติดในคณะสาขาที่ดีที่สุดที่เราจะไปถึงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้แล้วเราทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้น้องๆอยู่เสมอเลยนะคะ ติดตามช่องพี่วิวไว้ค่ะ